เออ ล่าสุด ผู้ว่าสระแก้วโดนด่าอีกละ ทำไมนะ พื้นที่บ้านหนองจานที่เขมรยึดทำกินมาสี่สิบปี ปรากฏว่าช่วงสี่สิบปีเขมรยึดทำกินไม่มีใครไปแตะเขมรเลย ปรากฏล่าสุดเจ้าของที่ดินตัวจริงซึ่งเป็นชาวบ้านอำเภอหนองจานจังหวัดสระแก้วปรากฏจะเข้าไปทำกิน ทีนี้ผู้ว่าแจ้งเตือนบอกว่าระวังละบุย ทำไมนะระวังละบุยเพราะว่าขแมรเนี่ยทำกินมาสี่สิบปีทีนี้เวลาประชาชนไทยจะไปทำกินให้ระวังละบุย ทำไมล่ะเออว่ะ ตอนที่ ชาวเขมรมันอยู่ตั้งสี่สิบปีมึงไม่ต้องระวังละบุยเลยขณะเดียวกันพอประชาชนคนไทยจะไปทำกินเสือกขู่คนไทยว่าระวังละบุย เออว่ะอีผู้ว่าสระแก้วกูว่ามึงมันแปลกๆนะเนี่ย ฉันก็ไม่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะผู้ว่าสระแก้วฉันว่าจริงๆแหละ ยังไงก็ตามแต่เธอต่ออายุโดยภูมิธรรมเวชยชัยอยู่ที่นั่นไม่ไหวแล้วล่ะเธอต้องย้ายออกจากที่นั่นฉันพูดจริงๆฉันพูดจริงๆนะผู้ว่าสระแก้วเนี่ยรัฐบาลใหม่มาต้องย้ายอีผู้ว่านี่ออกจากนอกพื้นที่เลยอะ เออ ล่าสุดมีเรื่องดราม่าอีกอันหนึ่งเธอรู้ยัง เรื่องดราม่าอีกอันหนึ่งก็คือมันกลายเป็นประเด็นดราม่าเมื่อเพจดังมีการแฉ มันมีคลิป ที่ กองถ่ายอะไรไม่รู้แถวแถวหาดลาวัยอำเภอเมืองภูเก็ต มันมีผู้หญิงคนหนึ่งจะไปถ่ายรูปแล้วระหว่างถ่ายรูปเนี่ยปรากฏว่ามันมีธงชาติเนี่ยปลิวไสวอยู่มันก็เลยไปม้วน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  ม้วนธง ไม่ให้ปลิวมันจะถ่ายรูปเอาวิวทะเล จากนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอยู่แถวนั้น ก็คงจะรักชาติแหละก็เลยบอกก็เลยไปขึงขึงธงบอกว่ามึงจะเขาจะปล่อยให้มันปลิวอย่างนี้เขาปักไว้ให้มันปลิวมึงจะถ่ายรูปมึงก็ถ่ายติดธงไปสิมึงจะมาม้วนธงเขาทำไม ก็เลยกลายเป็นไวรัลคลิปมาว่ามึงจะไปถ่ายรูปที่หาดลาวัยแล้วมีธงชาติไทยปักอยู่ปลิวไสว สวยงามสง่าอยู่แต่ปรากฏว่าจะเอารูปแต่ไม่เอาธงก็เลยไปม้วนธงปิดไว้นั่นแหละค่ะกลายเป็นเรื่องหนักมากตอนนี้เขากำลังตามล่าอยู่ ตามล่าไอ้คนที่เปิดตามล่าไอ้คนที่ไปม้วนธง ว่าเป็นกองถ่ายหนังเรื่องอะไรเป็นกองถ่าย อของใครและเป็นกองถ่าย เอ็ม วี ของใคร กำลังหาตัวดราม่าเรื่องนี้อยู่ คือเรื่องนี้ไม่มีเสียงแตกเสียงเป็นเอกฉันท์ว่า มึงก็ไปถ่ายที่อื่นสิก็ตรงนั้นเขาปักธงไว้ แล้วมึงเนี่ยไม่อยากได้ภาพธงไทยปลิวไสวมึงก็ไปถ่ายที่อื่นสิมาถ่ายตรงนั้นทำไม มึงจะไปเก็บธงเขาออกมึงจะไปม้วนธงเขาเข้า ถ้าเกิดมึงไม่รักชาติมึงไม่ได้อะไรมึงก็ไปถ่ายที่อื่นสิมึงจะไปถ่ายตรงนั้นทำไมล่ะก็ตรงนั้นเขาเป็นฐานในการปักธง เขาปักไว้อยู่ หาดเขาปักธงไทยไว้ มึงไม่อยากได้ธงไทยมึงก็ไปปักที่อื่นแล้วที่สำคัญที่สุดมึงไม่ใช่เกาหลี มึงก็ไม่ใช่จีนมึงไม่ใช่แจ็คไม่ใช่อะไรต่างๆมึงไม่ใช่มาเลเซียมึงไม่ใช่ มึงไม่ใช่ฝรั่งด้วยมึงเป็นคนไทยพูดภาษาไทย คุณเป็นคนไทยพูดภาษาไทย แถมยังต่อรองกับอีกคนที่ ไปปล่อยธงบอกว่าพี่คะ เดี๋ยวเนี่ย จะกางให้แต่ตอนนี้ขอหุบก่อน แต่เขาจะกางอ่ะ มึงอยากจะถ่ายมึงก็ไปถ่ายที่อื่นแต่ไม่ใช่ไปกลางๆหุบหุบธงอยู่ตรงนั้นซึ่งไม่ใช่ถ้าเกิดมึงสามารถหุบได้เดี๋ยวคนอื่นฝรั่งมังค่าเขามาแม่งไม่ถอดธงทิ้งไปเลยเหรอ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเป็นคนไทยไม่รู้จักถึงอัตลักษณ์ และเรื่องของความเป็นไทยมึงก็ไปถ่ายที่อื่นแค่นั้นเอง ล่าสุดมันเป็นเรื่องดราม่า เขาก็เลยส่งต่อต่อกันมาฉันก็เลยเล่าให้ฟังเผื่อ บางคนเนี่ย นะจะตามข่าวเขาไม่รู้เรื่อง
ที่จะเลือกจากนอกพรรคถ้าจะประเดิมด้วยพรรคภูมิใจไทยต้องมีหลักประกันว่าประเทศไม่เสียหาย
อันนั้นให้เป็นสิทธิการตัดสินใจของพรรคประชาชนละกันนะคะ ก็ต้องเรียนแบบนี้แต่สิ่งที่ดิฉันคิดว่าสิ่งที่คุณบุญธรรมควรจะเสียเวลากับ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 สิ่งที่ควรทำที่สุดวันนี้คือการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยมากกว่านะคะ วันนี้พรรคประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจในแนวทางที่พรรคประชาชนจะเดินไปข้างหน้าพรรคภูมิใจไทยก็มีสิทธิ์ที่จะที่จะตัดสินใจพรรคเพื่อไทยเองคุณก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจใช่ จริงๆ วันนี้ถ้าถามกันสามพรรคใครได้เปรียบที่สุดพรรคเพื่อไทยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะปิดเกมนี้ได้เร็วที่สุดอำนาจต่างๆ อยู่ในมือคุณ ในเมื่อคุณเลือกที่จะเป็นผู้กำหนด ทิศทางตั้งแต่แรกดิฉันคิดว่าการการเดินต่อไปเพื่อเพื่อให้ให้มันสู่ ปลายทางของสถานการณ์แบบเนี้ยพรรคเพื่อไทยควรจะควรจะหาทางลงด้วยตัวเองอย่างถึงที่สุดก่อนเออแล้วก็การให้สัมภาษณ์หรือการแสดงความคิดเห็นที่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเออพรรคประชาชนเนี่ยมันต้องมาแบก แบกรับสิ่งที่สิ่งที่พรรคเพื่อไทย
พี่อ้วนกูโดนถอนงอกอีกแล้ว รักษาการนายกรัฐมนตรี หน้าดำคล้ำเครียดเพราะว่าจะตั้งรัฐบาลไม่ได้เห็บกระโดดหนีหมดจากนั้นปุ๊บโดนเด็กถอนงอกต่อ เออ สวัสดีทุกๆคน โดนเด็กถอนงอก คุณพี่อ้วนฉันโดนเด็กถอนงอก โดนเด็กถอนงอกอยู่ตอนนี้ อ่ะทุกคน กันแดดดร.มัลลิกาทุกคน ซื้อหลอดใหญ่แถมหลอดเล็กหนึ่งหลอด กันแดดดร.มัลลิกาเลิศมาก ซื้อหลอดใหญ่หนึ่งหลอดแถมหลอดเล็กหนึ่งหลอด ทุกคน มีคนบอกว่าพยากรณ์ดวงคุณอนุทินไม่ได้เป็นนายก มีคนพยากรณ์เหมือนกันว่าดวงของชัยเกษมก็ไม่ได้เป็นนายก โอเคนะ จบเนาะกลับบ้าน แยกย้าย
To bring this out of the problems. Don't talk democracy with us. What do you mean by democracy? We here are the people. We the people. We own the country. We possess sovereignty. What sort of democracy are you talking about around the world? The European, the United States, even China. I want to ask you all, if your parties, if any party in your country
อาจารย์เจตขึ้นขึ้นไปชุมนุมประกาศสู่ชาวโลกแล้วตอนนี้ ช่วงนี้ทำไมภูมิต่ำถึงออกมาพูดบ่อยจัง เพราะไม่มีใครพูดสทลก็พูดไม่ได้เสือกไม่ได้ ถ้าเสือกพรรคเพื่อควายจะโดนยุบ ขณะเดียวกันธนาทวยจริงๆก็เสือกไม่ได้ ถ้าเสือกพรรคประชาชนจะโดนยุบ ขณะเดียวกันภูมิธรรมเป็นคนเดียวที่เสือกได้ทำไมล่ะ เพราะภูมิธรรมดำรงตำแหน่งเป็นรักษาการ นายกรัฐมนตรี และขณะเดียวกันตำแหน่งหลัก อาชีพหลักเป็นตีนข้างซ้ายของทักษิณแซ่อวย ตำแหน่งรองลงมาเป็นกระโปรงข้างขวาของทักษิณแซ่อวย เพราะฉะนั้นจึงมีหน้าที่หลักในการที่จะต้องออกมาพูดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอาจจะพูดถูกใจคนไม่ถูกใจคน อย่างไรก็ตามแต่อย่าไปถือสาแกมาก ทำไมแกก็เครียด โอเคนะ แกก็ค่อนข้างเครียดแหละ อืม ตามนั้นล่ะ ภูมิธรรม เวชยชัยใจดี ทำไมล่ะช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาไปฟอกไตทำไมล่ะป่วยนิดหน่อยต้องไปฟอกนะต้องรักษาดูแลเอาคนแก่รุ่นนี้มันก็ต้องดูแลตับไตไส้ม้ามต้องดูแลอย่างดี คนอายุรุ่นนี้เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบแปดเนี่ยไม่เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยก็ต้องดูแลตับไตไส้ม้ามต้องคอยตรวจเช็คร่างกายอยู่ตลอดเวลา นึกออกใช่ไหมต้องไม่เครียด นี่แกก็เครียดหนักมากแล้วนะเนี่ยหน้าก็เหี่ยวเหียกนี่ว่าจะเอาคอลลาเจนไปให้ใช้อยู่ แต่ทีนี้ไม่รู้จะเอาชื่อไม่รู้จะส่งผ่านใครไปดี เออกลัวแกไม่ใช้แล้วนี่ถ้าเกิดแกไม่ใช้หน้าแกจะเหียกมากนะอันนี้บอกเลย จัดไปนะคะ ทำไมภูมิธรรมต้องพูดทุกเรื่อง ถ้าภูมิธรรมไม่พูดแล้วมึงจะให้ใครพูดพานทองแท้เหรอ ถัดจากนี้ก็พานทองแท้แล้วต้องพูดอ่ะ เออ คุณด็อกเตอร์เคยออกรายการกับเตี้ยหลังม็อบไหมใครคือเตี้ยหลังม็อบ ใครใครคือเตี้ยหลังม็อบ มึงไปกล่าวหาใครว่าเตี้ยหลังม็อบ เธอพูดถึงใครเตี้ยหลังม็อบ ไม่ สูงต่ำดำขาวเราจะไม่บูลลี่ใคร เธอจะไปเรียกใครคนนั้นคนนี้ว่าเตี้ยหลังม็อบ เตี้ยหลังเต่า เตี้ยหลังตุง เตี้ยหลังเด็กเตี้ยหลังผู้ใหญ่ไม่ได้ เราเป็นคนผู้ดี ผู้ลากมากดีเราไม่ควรจะต้องไปบูลลี่ใครว่าใครสูงต่ำดำเตี้ยไม่ควร ไม่ควร เราอย่าไปพูดอย่างนั้น แค่คอกับเอวเขาอยู่ใกล้กันเราจะเรียกเขาว่าสั้นไม่ได้ แค่คอกับเอวเขาอยู่ใกล้กันเราเรียกเขาว่าอีสั้นไม่ได้ แค่เอวกับอกเขาอยู่ใกล้กันเราจะเรียกเขาว่าอีเตี้ยไม่ได้ อย่าทำเช่นนั้น ไม่สมควร เคยออกรายการด้วยกันเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไงเป็นไวรัลที่เดอะสแตนดาร์ดอ่ะ เออ สถานีเดอะสแตนดาร์ดอ่ะ จากที่ไม่มีใครรู้จักเดอะสแตนดาร์ดหลังจากนั้นเป็นไวรัลทะลุทะลวงตอนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่ะ ไม่ควรเรียกใครว่าสูงต่ำดำสั้นไม่ควรนะคะ ค่ะไม่ควรค่ะ เราจะเรียกคนที่ตัวเล็ก กว่าว่าเตี้ยไม่ได้ เราจะเรียกคนที่ เอว กับส่วนน่องอยู่ใกล้กันว่าเตี้ยไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นะคะดิฉันยืนยัน ไม่ได้นะคะ เพราะมันจะกระทบกับคนหมู่มากนะคะ เราไม่ควรเรียกใครอย่างนั้นนะคะรูปร่างหน้าตาอย่างเนี้ยทำไหนเธอพี่ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาเราจะไม่บูลลี่กันนะคะเราจะไม่บูลลี่กันอันนี้ขอบอกเลยนะคะค่ะ เป็นคำสัญญา เป็นมันนะเป็นไม้ ก็เคยสัญญา ไม่ได้ตั้งใจ ก็อย่างนั้นก็อย่างนี้ จริงๆแล้ว คนที่เรียกแกว่าอีเตี้ยหลังม็อบคือ <laughs> มันเป็นความหลังไปแล้วเนาะ เราไม่ควรตอนนี้ท่านเป็นองค์ตอนนี้ท่านเป็นองค์องค์องค์ไปแล้วเราไม่ควรจะไปพูดถึงท่าน นะคะจริงๆแล้ว <laughs> จริงๆแล้ว คนที่เป็นคนบูลลี่คนแรกคือพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ <laughs> แล้วกูอยู่ใน แล้วฉันจำได้ว่ากูอยู่ในสภาตอนนั้นตอนที่อีเตี้ยหลังม็อบอ่ะมันเอาดอกไม้จันทร์ไปวางตรงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีในสภาแล้วกูก็เดินมองตามไปบอกอีนี่มันเอาดอกมันเอาดอกไม้จันทร์มาทำไมวะเอาอีเตี้ยนี่เอาดอกไม้มันเอามันเดินมันเอาเดินเอาดอกไม้จันทร์พุ่มใหญ่มากอ่ะแล้วมันก็เดินเดินไปทุกคนก็มองเดินตามมันอีรปภก็ไม่กันไม่อะไรเลยจากนั้นปุ๊บนางก็เอาดอกไม้จันทร์อ่ะไปวางไว้ตรงเก้าอี้ใหญ่ของนายกรัฐมนตรีอ่ะอีข้าราชการสภาแม่งก็มองตามปิบๆเลยโอ้อีนี่คือไม่เคยมีใครทำอ่ะ ประเพณีแบบนี้ไม่เคยมีใครทำมึงเอาดอกไม้จันทร์ไปวางบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีตอนที่จะมาประชุมสภาผู้แทนราษฎร พลเอกประยุทธ์แกก็คงจะโกรธอะนะและหลังจากนั้นก็เกิดบรรยากาศอีเตี้ยหลังม็อบเออ แต่แต่แต่ว่าปกติตัวจริงแกก็เป็นคนไม่ได้ปากร้ายนะ ตัวจริงแกไม่ได้เป็นคนปากร้ายเวลาเวลาเตี้ยเวลาเตี้ยหลังม็อบเจอมาริกา เขาก็ไม่ได้เป็นคนปากร้ายเขาก็เป็นคนยิ้มแย้มอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นคนปากร้าย ไม่ได้เป็นคนร้ายเออเป็นคนแบบเวลาเจอก็ยิ้มแย้มสวัสดีค่ะยิ้มแย้มแล้วก็แต่งหน้าแต่งองค์ทรงเครื่องใส่เสื้อสีสันใส่โบแล้วก็ใส่ดอกไม้มึงจะติดดอกเป็นดอกดอกอ่ะหนึ่งดอกสองดอกสามดอกสมมติแล้วทั้งหัวแม่งติดสามดอกอ่ะ ติดดอกไม้เป็นดอกดอกกูก็ไม่เข้าใจมึงจะติดดอกส้มไปทำไมเอาดอกส้มสีทองตรงนี้ดอกส้มสีสีเลือดตรงนี้ดอกส้มคือมึงติดสามดอกบนหัวมึงหัวมีหัวดัวหัวเนี่ยมีหัวเดียวแต่ติดดอกไม้สามดอกติดเป็นดอกดอกเลยอ่ะ ดอกใหญ่มาก แล้วดอกใหญ่มากอ่ะ เออ ล่าสุด มันเรื่องอะไรนะที่แกไปสัญญงสัญญาอะไรว่าแกจะลำแก้บนน่ะ แกบอกว่าแกจะแก้ผ้าแล้วก็ลำแก้บน ตอนนี้ตำรวจแม่งระวังแกแจเลยอะ ระวังว่าแกจะลำแก้บนระวังว่าแกจะแก้ผ้า <laughs> ทำไมล่ะข้อหาอนาจารนะสิ ตอนนี้ตำรวจนครปฐมระวังแกแจเลยนะเด็กข่าว แก้แล้วยังแก้ยังลำแล้วเอาลำแล้วเหรอแล้วแกแก้ผ้าไหม เอาเหรอ ลำแล้วอ๋อเหรอ บนให้นายกหลุดอ๋อนายกหลุดก็เลยอ๋อแกบนให้นายกหลุด แล้วแกยังไงแก้แล้วแล้วแกแก้ไหม แก้เลยมีคลิปไหนกูดู รอเดี๋ยวกูขอดูแป๊บ มันออกได้ไหมออกอากาศได้ไหมเนี่ย
ไม่คิด ไม่คิดเลยค่ะว่า
เหรอแก้บนไปแล้วเหรอแต่ไม่ได้แก้ผ้าใช่ไหม
นะครับก็จากคำวินิจฉัย เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะ
มึง ถ้ามึงไม่ได้แก้ผ้าเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย
ใช่ค่ะ อาจจะเบลอภาพ
อาจจะเบลอภาพ
ถ้าไม่ได้แก้ผ้าเนี่ยมึงตุยแน่อีป้าเจี๊ยบ
สิบนาที
ค่ะ
เนี่ยนะครับ
ถ้ามึงไม่ได้แก้ผ้าอย่างที่มึงอ่ะได้มีการบนบานศาลกล่าวไว้มึงตุ
เอาเดี๋ยวลองฟังเสียงสักหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ยแน่
เจี๊ยบอมรัตน์นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนค่ะ ตอนเช้าค่ะเจ็ดโมงครึ่งวันนี้มาที่ศาลเจ้าที่ได้ทำการบนเอาไว้นะคะ ว่าถ้านายกแพทองธารพ้นตำแหน่งไม่ว่าจะวิธีไหนนะคะก่อนสิ้นปีหกแปดก็จะมารำแก้บนค่ะ ก็ ในเมื่อประกาศสาธารณะไปแล้ว เวลารำก็มาเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะคะ ก็จะเป็นการแก้ผ้ารำที่หน้าศาลเจ้าค่ะ
แก้ผ้าเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
แก้ผ้าลำหน้าศาลเจ้า
ค่ะ
ก็เอ้าศาลเจ้าเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าดูจากข้างหลังก็ ทรงจีนจีนศาลเจ้า
อ๋อ อ่า
ตัดคลิปเสร็จจะลงให้ชมที่บอกว่าอาจจะเบลอภาพอยู่อันนี้น่าจะเป็นทีมงาน วงเล็บมาให้ว่าตอนนี้แกอาจจะอยู่ระหว่างการเบลอ
มึงเห็นหรือยัง มึงมึงเห็นหรือยัง มึงเห็นหรือยังมึงเห็นภาพหรือยัง ลำแบบ ลำแบบอะไรวะ <laughs> ลำแบบเจ๊ก อะไรขอดู มึงเห็นละแล้วมันเป็นยังไง มันเป็นมันเป็นยังไงวะ แล้วมันเป็นยังไง เจ้ากระเจิงหมดแล้ว แล้วเจ้าเห็นไหม ไม่มีเนี่ยไม่เห็นมีภาพเลย ไม่เห็นมีภาพเลยอ๋อเอาผ้าบัง อ๋อเอาผ้าบังไว้เอา แล้วใครจะเห็นน่ะเอาผ้าบังไว้ก็ไม่มีใครเห็นนะสิอ๋อลำให้เจ้าดูอ๋อลำให้ศาลเจ้าดู <laughs> แล้วศาลเจ้า ศาลเจ้ายังอยู่ไหม ศาลเจ้าที่ไหนวะ แล้ว อ๋อเจ้า อ๋อลำให้เจ้าดูอ๋อแก้ผ้า ลำแก้บน แล้วก็ลำให้เจ้าดูไม่ได้ให้ประชาชนดูนักข่าวก็ดูไม่ได้อ๋อถึงดูมึงก็ถ่ายมาออกอากาศไม่ได้ อ๋อเอาผ้าบังไว้อ๋อแล้วก็แก้ผ้า แล้วใส่กางเกงในไหม แล้วปิดจุกหรือเปล่าแล้วแล้วแล้วปิดจุกไหม แล้วแล้วแล้วใส่จุกไหมอ่าเสร็จแล้วแล้วก็ลำ อ๋อให้เจ้าดูแล้วเจ้าอยู่ยังอยู่ไหมตอนนี้เจ้ายังอยู่ไหม เจ้ายังอยู่ไหม อ๋อ ลำแก้ผ้าแต่เอาผ้าขาวบังไว้ <laughs> แล้วเจ้าจะเห็นหรือเปล่า <laughs> เจ้าเห็นหมุยไหม ถ้าแก้ผ้าเจ้าก็ต้องเห็นหมุยดิใช่ไหม <laughs> แล้วหมุยถอดหมดเลยไหม หรือใส่ตะปิ้ง เอ้า แล้วเจ้ากระเจิงไปหรือยัง <laughs> รุ่นนั้น รุ่นนั้นกูว่าแม่งงอกแล้วล่ะ <laughs> กูว่าเจ้าคงกระเจิงไปถึงไหนแต่ไหนแล้วล่ะ โอ้ย แล้วเจ้าตาเป็นกุ้งยิงไหม อืม รุ่นนั้นน่ะเนาะมันคงเป็นกระจุกกระจุกอะ สีขาวขุ่นๆ ศาลร้างอ๋อเป็นศาลร้าง เอ้าแล้วจะไปบนทำไมไปบนกับศาลร้างศาลร้างก็ไม่มีเจ้าอะดิ <laughs> เจ้าโอ๊ยกูปวดหัว อะไรก็ตามแต่มึงเวลาบนบานศาลเก่าอะไรพวกนี้มึงอย่าไปบนเรื่องแก้ผ้าเด็ดขาดทำไมล่ะเวลามึงทำไม่ได้จริงอ่ะ คนที่จะซวยคือมึง ทำไมล่ะเอาไอ้เรื่องบนบานศาลเก่าเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะ อืม สวัสดีทุกคน ไปลำให้พี่จิตดูค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นในประเทศไทย สิค่ะ เจ้าวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิง เจ้าเจ้าบอก เอาอีป้า เป็นสาวเป็นแทรกเจ้าก็ไม่ว่า แต่นี่โอ้โห มาทั้งงอกทั้งงวงเลย เปิดออกมาแม่งงอกทั้งล่างทั้งบน ยังจะอุตส่าห์มาแก้บนให้กูดูอีก เออ โอ้ยปวดหัว อืม เนาะสงสารเนาะ สงสารป้าเจี๊ยบ สงสารเจ้า สงสารเจ้า สงสงสารศาลเจ้าอ่ะ เจ้าที่อยู่ในศาลอ่ะ เขาบอกว่าเจ้าชอบของแปลกๆ <laughs> อ๋อเช็คแล้วว่าเจ้าชอบของแปลก อ๋อ เจ้า กูว่าตอนนี้ กูว่าตอนนี้เนี่ย ใครที่เป็นลูกเป็นหลานเย็บป้าเจี๊ยบเนี่ยมึงต้องรักษาแม่มึงให้ดีเลยนะทำไมล่ะ มึงต้องระวังนะ ระหว่างนี้เจ้าอาจจะไม่พอใจ ระวังตกบันไดหัวแตกนะมึง เออแล้วไม่ระวังตกตกบันไดกระลงระวังตกบันไดหัวแตก ระวังเป็นอุบัติเหตุเพศภัยนะทำไมล่ะเอ้า ก็มึงเจ้าได้ของไม่ดีไปอ่ะ ใช่ไหม ตอนนี้เจ้าก็ต้องคิดมากเลย แม่งจะทำยังไงกับอีป้านี่ดีวะอย่าเอาของบูดของเน่ามาบูชากู <laughs> แหม ของสดสด ของสดสดคาวๆหวานหวานๆก็ไม่เอามาถวายกูนะ ดูสิ เอาของบูดของเน่า ของล้างข้างปี แหม ของเสีย <laughs> เอามาบูชากูทำไมวะ ป่านนี้เจ้าคงหาวิธีกูจะทำยังไงอีป้านี้ดีวะ มึงระวังตกบันไดหัวแตกนะมึง ดูแลระวังอีป้าเจี๊ยบดีๆ เออ เจ้า เจ้าย้ายศาลไปแล้วขอไปอยู่กระต๊อบ <laughs> เออ เจ้าไม่กล้ากลับมาแล้ว
นะคะ ฉายาคานี้ไม่บอกค่ะ ขออนุญาต
ซื้อจะคุ้มค่า
มีเจ้าบ่าวสองคนคน